สวัสดีค่ะ หนุ่มกรรชัย เอ่ยปากเตือนลิลลี่เหงียนกลางรายการหลังหลุดอารมณ์ขึ้น หนุ่มกรรชัยเอ่ยปากเตือนลิลลี่เหงียนกลางรายการหลังหลุดอารมณ์ขึ้น กลายเป็นยิ่งพูดยิ่งดูแย่พจน์อานนท์ร่วมวงด้วย กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันที ที่ล่าสุดลิลลี่ วรรณมี พรสวรรค์หรือลิลลี่เหงียน ไฮโซสาวลูกครึ่งลาวเวียดนามได้ออกมาปะทะฝีปากเดือดกับทนายกิ่ง สิรินรดา เรืองวัฒนวานิชทนายความคนสวย คดีของปูมัณฑนาที่ลิลลี่ชี้หน้าทนายกิ่งบอกว่าโกหก ทอแหล กระทั่งทนายกิ่งได้แจ้งความดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทไว้ที่สน.วังทองหลาง โดยในช่วงตอนหนึ่งที่พูดคุยกันอยู่นั้นลิลลี่เหงียนได้เอ่ยปากขอโทษพร้อมยกมือไหว้ทนายกิ่ง ที่เธอแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกไปกลางรายการทั้งน้ำตา ก่อนจะถามทนายกิ่งว่าจะรับคำขอโทษจากเธอไหม เพราะถ้ารับคำขอโทษจากเธอ เธอจะยอมให้หนุ่มกรรชัยพาไปพบกับทนายกิ่ง ขณะที่ทนายกิ่งบอกว่าตอนนี้เธอให้อภัย แต่ในเรื่องอื่นๆต้องไปดูกันอีกที พร้อมกันนี้ในระหว่างที่อารมณ์ของลิลลี่เหงียนกำลังมานั้นหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรได้เอ่ยปากเตือนลิลลี่เหงียนเลยว่า ลิลลี่ต้องนิ่งกว่านี้อีกสักนิดนึงเข้าใจว่าเป็นคนขึ้นง่าย หนูรู้ไหม ถ้าหนูอยู่ในวงการบันเทิง หนูยังต้องเจออะไรกว่านี้อีกเยอะ นี่มันแค่สิวๆดูพี่พจน์อานนท์ที่โดนด่ามาตั้งเท่าไหร่ยังอยู่ได้ พี่บอกเลยว่านี่คือสิวๆวงการบันเทิงถ้าหนูเข้าไปนะ มันเป็นวงการที่คนจับจ้องผิดนิดนึงก็โดนด่ายาวได้เหมือนกัน หนุ่มกรรชัยอธิบายด้านพจน์อานนท์ได้เสริมว่า ถ้าหนูไม่พูดเลยมันก็จะดีกับหนู แต่ถ้าหนูพูดเยอะเกินไปมันก็จะทำลายหนูก็ได้ และถ้าหนูขึ้นศาลมาด้วยอารมณ์แบบนี้คือไม่ได้เลยนะ นอกจากนี้ช่วงตอนหนึ่งหนุ่มกรรชัยยังบอกลิลลี่อีกว่า ถ้าหนูยังพูดอยู่อย่างนี้ มันจะไม่มีใครช่วยหนูได้ ซึ่งตัวหนุ่มกรรชัยเองพยายามเข้าใจทั้งสองฝ่ายจึงมองได้ว่าความจริงของฝั่งลิลลี่กับปูมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ทุกคนมีความจริงอยู่ในใจของตัวเองอยู่แล้ว ทั้งนี้ลิลลี่เหงียนถึงได้บอกเลยว่า เธอพยายามจะเรียนรู้ ส่วนอะไรที่เธอพูดไม่ดีไปก่อนหน้านี้ เธอก็ขอโทษด้วย ซึ่งเธอเองก็ต้องปรับตัวให้ได้กับจุดนี้ ขอบคุณทีนิวค่ะ